สีนดูพ่อจะเรียกรถแมคโครคันนั้นเห็นไหม มานี่เร็ว เอามันสายหัวมันไม่มานะ อุ้ยอีกคันนึงแมคโครหนีสีนเรียกดิ มาไหมเว้ยมา ทำไมเก่งจังเลย อุ้ยนั่นอีกรถสิบล้อเรียกดิ มาไหม อู้มาอู้มันไปใส่พ่วงด้วย อุ้ยนั่นอีกคันนึงไมโครเล็กเรียกดิ มาไหม เฮ้ยมา เก่งจังเลยเดี๋ยวพ่อเรียกบ้างนู่น อันนู้น มาเร็ว เอา ไม่มาอีกแล้วทำไมพ่อเรียกไม่มา อุ้ยนั่นมีไมโครกับสิบล้อชินเรียกรถสิบล้อดิ มาไหม โอ้ ทำไมกลายเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์แล้วซินขึ้นแล้วหนีแล้ว อุ้ยน่ากลัวยังเลยซินเร็ว อุ้ยทำไมมันแปลงร่างได้อะ